ให้757ได้ล่ะ
เจ็ดโอ้สามตัวเลยเหรอครับปู่
แม่นเอาว่าแม่น2-3งวดแล้ววะ
โอ้
คันอยากได้อีหลีเดี๋ยวข้อยสิพาไปหมุนเอามื้อวันที่30นี่
ไปหมุนที่ไหนปู่
ไว้กองฉลากพุ่นละ
โอ้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามีสายด่วนนะฮะจากพระธุดงค์นะครับท่านกำลังจะขึ้นไปบนภูเขาพอดีนะฮะท่านก็เลยทักมานะครับว่าเมื่อคืนนะฮะขอภูมินะครับงวดที่แล้วให้มา757แล้วก็58นะครับผม นะฮะบอกใครก็ไม่มีคนซื้อตามนะครับเนาะครับก็เลยโทรมาหาทางช่องนะฮะครับว่าจะฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมวันนี้เป็นสายด่วนนะฮะสายด่วนจากพระธุดงค์นะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าเดี๋ยวเราจะ ต่อสายคุยกับหลวงปู่นะครับเมื่อกี้หลวงปู่ทักมาบอกว่าได้แนวทางตัวเลขแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผมก็เลยโทรหาปู่เองเลยครับผม งวดที่แล้วถูกตัวไหนครับปู่ครับ
เอ้า985เด้
โอ้8558เลยนะปู่เนาะ
เอ๊ะก็8558ล่ะ
ครับ เป็นเลขคำนวณเหรอครับปู่
บ่ล่ะเลขฝันนี่ล่ะ
โอ้เป็นเลขฝัน ตอนนี้ปู่ก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆแหละครับผม
เดี๋ยวคิดขึ้นเขามื้อนี้ล่ะ
โอ้ ครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอแนวทางนะครับปู่ความฝันปู่เป็นยังไงเนาะ
โอ้ยมันฝันมาล้ำจำใจไปทั่วฝันเห็นคนตาย
ว่า ฝัน
บ่เคยฝันเกี่ยวกับเราเที่ย
ครับ ฝัน
กับฝันเห็นพี่น้องนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
มันก็เลย มัน บ่เป็นเลขไปได้ดอก
อืม
แต่เมื่อคืนนี่ก็ลองจุดธูปเบิ่งอยู่ได้ล่ะ
ครับ
มานอนอยู่วัดเพิ่นนี่ก็เลยมัน จุดธูปเบิ่ง แปลกไหม
ครับ
อันมันเป็น ตัวนึงมันคล้ายๆมันเป็นอีหยังล่ะ มันหักออกเครื่องนึงมาอันเลขธูปน่ะ
โอ้แต่มันก็ยังเห็นตัวเลขอยู่เหรอครับปู่
เห็นอยู่เพราะว่ามัน060
060
เออแต่มันสิเป็นอีหยังเด้อมันแตกมุนอาญาอยู่น่ะ
ครับ
ว่าสิถ่ายรูปถ่ายบ่ทัน
โอ้
ก็เลยเบิ่งเอาเลขคือมัน060ว่ะ
ครับ
แต่อยู่นี่มันนอนนี่งวดก่อนมันก็ให้757ได้ล่ะ
7โอ้สามตัวเลยเหรอครับปู่
แม่นให้ตั้งแต่ออกพรรษาพุ่นอ่ะ มันหักลืมตัวมันโดดเนาะ
ครับ โอ้ แสดงว่าภูมิที่นี่ดีเนาะปู่เนาะ
โอ้ยเพิ่นก็อยากสร้างอยากแปลงคือกันนั่นล่ะ
ครับ ต่องวดไว้ก่อนคือ060เนาะปู่เนาะ
แม่นก็ลองมัน เป็นธูปวางอยู่นี่นะอยู่นี่นะก็เลยลองมาขอเบิ่ง
ครับ
จักมันสิเป็นหาน้อยให้จักสิเป็นอีหยังแหละ
โอ้มันสามารถไปได้ทุกที่ใช่ไหมครับปู่
ว่า ของบ่มีหากเนาะ
<laughs> โอ้ยผมตามหาปู่มานานแล้วไม่เจอสักทีครับผม เห็นเบอร์ผมก็เลยโทรหาเลย
บ่จื้อ
งวดที่แล้ว58
เองวดที่แล้วมันก็เลข3ตัวแล้วก็เขียนให้กับเจ้าอยู่
ครับ ครับ
เขียนให้ก็บ่พากันซื้อดอกเลขออกมาห้องตายไว้คือเก่าล่ะ
ว่า บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อเลยแหละครับปู่
ขัดเสียอยู่ละเขาเจ้าหาบ่ซื้อ
บอก <laughs> ว่าเสียดาย 757
เขียนให้ก็พากันซื้ออยู่
ครับ
ก็ไปซื้อแต่3ตัวบอกว่าให้ตัดเลนในได้2ตัวก็บอกอยู่ได้ล่ะ
ครับ อืม โอ้พระธุดงค์ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเขาเหรอครับปู่
ว่าท่านให้ฮอดอีกมองให้บ่แม่น70-80โลพุ่นบ่
โอ้ตอนโอ้
สันเข้าหัวก็ลงมาเมื่อกี้
ครับ ก็จะธุดงค์ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับปู่เจอภูมิที่ดีเขาก็จะมาบอกเราอย่างนี้แหละครับ
อุ้ยคันภูมิเพิ่นดีเพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะ
ครับ อืมโอ้ถ้าเกิดมาใกล้ๆนี่จะได้ไปกราบนะปู่เนาะ
เอาเดี๋ยวก็ไปแล้วสิไปอุดรอยู่มื้ออื่นมื้อนี่แหละ
บอกครับ อืม ยังไงปู่ทักหาผมหน่อยได้สมมุติว่ามาอุดรนะครับผม จะได้ไปหา <laughs> จะได้พา FC ไปหา
บ่ไกลดอก บ่แน่ดอกอาจจะไปหาอาจารย์คมมาจาก
ครับผม อืม กี่งวดแล้วครับปู่ที่เราไม่เจอกันเนี่ยเราเข้าเนี่ยครับปู่
เอาว่าแม่น 2-3 งวดแล้ววะ
โอ้ 2-3 งวดแล้วนะครับ FC ครับผม ยังไงก็ต่องวดไว้ก่อนคือ 060 นะปู่เนาะ
เออนั่นล่ะมันจังไดบุ
ครับ ฝัน
มันกระทูบมันก็แตกอยู่มันน่ะ ก็ลองขอเพิ่นเล่นๆเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นว่าสิให้หรือบ่ให้ก็แล้ว
ครับ
โดยมากคันแม่นมัน ไปหาน้อยก็ได้ลาวก็ได้
ครับ
หาน้อยก็รูดเบิดทั้ง3น้อย4น้อยก็รูดเบิดโลดหรือสิไปรอบโลกก็แล้วแต่
จะไปรอบโลกก็ได้ใช่ไหมครับปู่
<laughs> เอ้า
<laughs>
แต่เมื่อวานมันก็ยังออก577เนาะ
โอ้ ปู่ก็ปล่อยเหมือนกันใช่ไหมครับนี่ ต่างประเทศ
บ่ได้ปล่อยบ่ได้หนังได้ล่ะก็เบิ่งซื่อๆ
อ๋อ ก็สามารถไปได้นะปู่เนาะ 060 เนี่ยเนาะ
น้อย เอาแน่บ่ได้แล้ว
ครับผม
แต่แค่800มันก็ยังออกเนาะ
ครับ ก็เ
700มันก็ยังออก
ป็นแนวทางนะปู่เนาะ
เออ ก็เป็นแนวไปซั่นตัวเนาะ
<chuckles> ครับผม
ก็แล้วแต่ละเนาะกันแนว บ่ได้ไปหมุนเอาน้ำเพิ่นไหม
<laughs>
คันอยากได้อีหลีเดี๋ยวข้อยสิพาไปหมุนเอามื้อวันที่30นี่
ไปหมุนที่ไหนปู่
ไว้กองฉลากพุ่นละ
โอ้ จะไปแบบไหนครับปู่ครับ
เอ้าก็ไปฮอดก็ค่อยกันซื้อตัวนี้ล่ะให้ข่อยหมุนเอาแนวว่าซั่น
โอ้ <laughs>
<laughs> แล้วเจ้าของหมุนเองมันสิถือตัวเจ้าของหมุนบ่ล่ะ
ครับ <laughs> ไปแบบนิมิตฝันเลยเหรอครับปู่
<laughs> สั่นตัว
<laughs> โอ้ย เอาทีนี้ก็ ไม่รบกวนปู่แล้วครับผม ฝาก FC ไว้ก่อน 060 นะปู่เนาะ
เอ้ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ ยังไงปู่ก็ส่งข่าวหน่อยเด้อ
บ่แน่เด้วะ มื้อนี้วันหยังวันพุธมื้อนี้วันพุธติวันหยัง
วันนี้วันพุธครับ วันนี้สามารถ
ไม่
ไปต่างประเทศได้ปู่
วันนี้อาจสิไปลาวก็ได้เด้อ
ใช่ไหมครับปู่
มันก็บอกว่าถูกเด้ลาว
ครับผม เอาสามารถไปลาวได้นะครับ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้นะฮะ แนวทางปู่ 060 นะครับผม ครับ ยังไงก็ขอ
เอา
กราบขอบพระคุณหลวงปู่นะครับ สำหรับแนวทางนะครับผม
สาธุ
ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพระธุดงค์นะฮะ ท่านตอนนี้ท่านก็กำลังจะขึ้นภูพอดีเลยนะครับเนาะ ท่านก็มาทักมาบอกนะฮะว่าได้จุดธูปตัวเลขเป็นตัวนี้นะครับผม ครับ ยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลข 060 นะครับผม กลับหัวด้วยก็ 090 นะฮะ หรือไม่ก็อาจจะไปต่างประเทศก็ได้แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผม แนวทางของพระธุดงค์นะครับ ที่ท่านเดินทางไปตลอดนะฮะ ไปเจอภูมิที่ แม่นๆ ก็อยากจะแบ่งปันนะครับผม เอาคลิปนี้เป็นคลิปธูปนะครับผม เลขธูปที่ปู่ทักมานะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ